สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ After Work Podcast นะครับ คุณอยู่กับ แอนโอน After Work นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักมวยที่มีชื่อเสียงระดับโลก อย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือจุดแข็งของเขาที่ทำให้เขากลายเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จ และเราจะสามารถนำจุดแข็งเหล่านั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรได้บ้างครับ จุดแข็งข้อที่หนึ่งครับ การมีสมาธิที่ดีเยี่ยมและมี ไอ คิว ที่สูงครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นนักมวยที่รู้จักในความสามารถในการรักษาสมาธิได้อย่างดีเยี่ยมครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือถูกโจมตีอย่างหนัก เขาจะสามารถมองเห็นโอกาสและหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีสมาธิที่ดีเช่นนี้ก็ถือเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาสามารถคว้าชัยชนะได้ทั้งสองกติกาก็คือกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ การมีสมาธิในชีวิตประจำวันก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราเผชิญกับความท้าทาย เช่นการทำงานที่มีความกดดัน หรือการแก้ไขปัญหาที่ยากลำบาก การที่เราสามารถรักษาสมาธิและโฟกัสไปในสิ่งที่สำคัญ จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาหรือทำงานได้อย่างสำเร็จและอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ จุดแข็งข้อที่สองนะครับ ความทนทานและการฟื้นตัวที่เร็ว ซุปเปอร์เล็กไม่ได้เป็นแค่ผู้มีทักษะการชกมวยที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นนะครับ แต่เขายังมีความทนทานที่น่าทึ่ง เขาสามารถทนทานต่อการถูกโจมตีหนักๆ และฟื้นตัวได้เร็วครับ จนทำให้คู่ต่อสู้มักจะหมดหนทางในการเอาชนะ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตจริงเราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการงาน หรือความล้มเหลวด้านต่างๆครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการฟื้นตัวจากความล้มเหลวให้รวดเร็วที่สุดครับ และไม่ยอมแพ้ การมีความทนทานและการปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์ยากๆไปได้นะครับ และจุดแข็งข้อที่สามครับ ความสามารถในการปรับตัว หนึ่งในจุดแข็งของซุปเปอร์เล็กก็คือความสามารถในการปรับตัวได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลง หรือการใช้ทักษะที่หลากหลายเพื่อรับมือกับคู่ต่อสู้ที่มีสไตล์ที่แตกต่างกัน เขาสามารถปรับแปลงการชกเพื่อให้ได้เปรียบที่สุดในทุกสถานการณ์ครับ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตประจำวันเราต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากมาย เช่นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ทำงานไม่เหมือนเดิมครับ การปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสังคม การที่เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ จะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ สรุปนะครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าไม่ได้เป็นแค่ยอดนักมวยที่เก่งกาจเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขายังเป็นตัวอย่างที่ดีในการเรื่องของการมีสมาธิที่ดี ความทนทานและการฟื้นตัว และความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถนำจุดแข็งเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ เราก็จะสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆได้อย่างมั่นใจ และประสบความสำเร็จในที่สุดครับ ท้ายนี้ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ ท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราต่อไปนะครับ และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ผม แอดโอน After Work ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับ สบาย นมนมครับนมนม ครับ หมดแล้วมีการดด้วย
วินัยมานะอดทน
อ๋อ อีกนิดนึงครับนิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อปร้อย ให้
แต่ว่าขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่ทีมด้วยครับ ตอนนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้